เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานายจุติ ไกรฤกษ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Open House ของบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการบ้านเคหะสุขประชานะคะบ้านเช่าพร้อมอาชีพสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็กลุ่มเปราะบางพร้อมทั้งเปิดตัวผู้บริหารผู้ถือหุ้นแล้วก็พันธมิตรของบริษัทโดยมีนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐนะคะผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติและประธานกรรมการบริษัทเป็นผู้กล่าวรายงานนะคะเผยความคืบหน้าบ้านเช่าพร้อมอาชีพกว่า หนึ่งแสน หน่วยโดยได้ระดมทุนจากภาคเอกชนกว่า หกหมื่น ล้านบาทนะคะด้วยแนวคิดสร้างเศรษฐกิจชุมชนคู่ขนานในมิติมีบ้านมีอาชีพมีรายได้มีความสุขให้ผู้อาศัยนะคะมีที่พักมีอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยกระดับสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นณบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนนะคะเขตลาดกระบังกรุงเทพ
เป็นโครงการเคหะสุขประชาที่ยืนยันนะครับว่า ขาดทุนคือกำไร แล้วก็ทำได้จริงนะครับ เพราะว่าหุ้นส่วนของ บริษัทนี้เนี่ยที่มาร่วมเนี่ย หมายถึงการเคหะแห่งชาติด้วยได้เล็งเห็นว่าสังคมมีปัญหาคนไม่มีบ้านอยู่เนี่ยห้าล้านคนคนไม่มีงานทำเกือบเก้าแสนคนต้องตอบโจทย์ตรงนี้ว่ามีบ้านเช่าราคาถูกแล้วก็พร้อมอาชีพนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่ซึ่ง ไม่มีใครเคยคิดว่ายอมขาดทุนเพื่อให้กับสังคมกำไรนะครับจึงบอกว่าขาดทุนเพื่อกำไรฉะนั้น เรา พบอุปสรรคมากมายเพราะว่าหลายคนเห็นว่า คิดโครงการบ้าๆแบบนี้จะสำเร็จได้ยังไงแต่เราเชื่อว่า คนมีรายได้น้อย คนที่เข้าไม่ถึงโอกาสสวัสดิการของรัฐเนี่ยยังรอคอยอยู่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นเสมอว่า ต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังให้คนได้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐให้ได้นั่นตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นหนึ่งสวัสดิการของรัฐนะครับที่ไม่ได้ให้แค่บ้านเช่าราคาถูกแต่จะให้โอกาสของชีวิตคุณว่าเราจะมีสร้างอาชีพให้ใหม่แล้วก็บ้านที่อยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับและจะมีตลาดเป็นที่รองรับสินค้าเกษตรทั้งหมดเพราะว่าอาชีพที่เราเนี่ยมีอาชีพถึงหกประเภท ที่จะสามารถทำให้ ทุกคนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้แต่เน้นนะครับว่ามีความสุขอย่างพอเพียงแล้วก็อยู่อย่างพอเพียง เราคำนึงถึงว่าคนมีรายได้ รายวันนะครับวันละสามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยต่อวัน สามารถเช่าบ้าน อยู่ได้แล้วก็มีชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียงได้ คนที่ทำอาชีพเกษตรเสริมนะครับก็สามารถมีตลาดรองรับขายของได้ตรงนี้ก็เป็นการลดคนกลางแล้วก็ตัดการผูกขาดลงนะครับซึ่งจะมีคนต่อต้านมาก เราก็จะบอกว่าเรานั้นเคหะสุขประชาการแห่งชาตินั้นยืนอยู่ข้างประชาชนนะครับเราจะยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักเราไม่ยึดผลประโยชน์ของเอกชน เราจึงยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำคือขาดทุนเพื่อกำไรนะครับ มีที่ฉลองกรุงกับร่มเกล้าใช่ไหมครับแล้วก็ขณะนี้ก็จะไปทำที่จังหวัดระยองหลายแห่ง นะครับก็จะไปทำร่วมกับ เอกชน แล้วก็ที่ของรัฐที่คิดว่าโครงการนี้ประชาชนต้องเข้าถึงสวัสดิการ
เปิด
แต่การจองไม่ได้จองเสรีนะครับจองโดยว่าคุณสมบัติต้องครบ เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงเป็นผู้เปราะบาง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าชีวิตมีปัญหาก็เขาสามารถไปได้นะครับดังนั้นโครงการนี้จะไม่มี แบบ ผ่อนโตโยต้าผ่อน บี เอ็ม แล้วมาอยู่บ้านนี้ไม่มีครับ ก็ขณะนี้มันก็มีทั้งคนที่ลงทุน ด้วยเม็ดเงินนะครับก็ต้องขอบคุณมูลนิธิของบางจาก เพราะว่าบางจากเนี่ยเขาตั้งมาเขาบอกเลยว่าเขาขาดทุนเพื่อกำไร ก็มาเต็มตัวเรื่องนี้เลยนะครับแล้วเขาก็ช่วยจะช่วยเราเรื่องของ อ่าบริหารจะกำจัดขยะ แปลขยะให้เป็นทองคำ เขาจะเรื่องของโซลาร์รูฟเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนี่คือโครงการที่เราจะต้องทำเพื่อให้คนที่อยู่เนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างพอเพียงแล้วก็ยั่งยืนสำคัญที่สุดนะครับยั่งยืนพื้นที่ใหม่ๆมีครับแต่ขณะนี้ก็ที่มันช้าเพราะว่าเราก็อยากให้มีความโปร่งใส เคารพกรอบธรรมาภิบาลนะครับก็มีไปเรื่อง พี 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 เรื่องระเบียบของราชการซึ่งเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าสิ่งที่เราทำใน แปดเดือนเอกชนสามารถทำในแปดสัปดาห์ แต่ก็ต้องทนเพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า โครงการนี้เคารพกติกาแล้วก็ทำตามระบบธรรมาภิบาลครับ ก็บอกแล้วว่าวันนี้ประเทศมีปัญหานะครับ หนึ่ง เรามีเพดานของเงินกู้ ซึ่งถ้าเราใช้เงินเป็นหลายหมื่นล้านก็จะไปเบียดเบียนไอ้โครงการที่ต้องช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ สองก็คือ เรารองงบจากรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ตามเป้าหมายเนี่ย รัฐจัดงบมาให้ทุกปี แต่รวมแล้วเนี่ยได้เพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายงั้นก็รองงบประมาณไม่ได้ก็ต้องมาพึ่งจากระดมจากตลาดทุนเองนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ ใหม่แต่ว่าไม่ใช่ของใหม่นะครับมันมีอยู่แล้วแต่ไม่เคยมีใครใช้โอกาสนี้ทำให้กับประชาชนเลย ทุกคนไปคิดถึงแง่ของกำไร เราคิดถึงแง่ว่ากำไรชีวิตเขาบอกเป็นกำไรชีวิตมากกว่านะครับ แล้วโครงการนี้ก็บอกว่าถ้าเผื่อไม่ทำด้วยใจก็ไปไม่ได้ครับ
เราจะมีไอตัว ไลน์ แล้วก็เว็บไซต์ครับ สามารถสมัครได้แล้วก็สามารถติดต่อไปที่การแห่งชาติได้เลยครับ หนึ่งหกหนึ่งห้า ครับ เป็นผู้มีรายได้น้อยครับ สองต้องเป็นครอบครัวเรือนเปราะบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงที่มีคนดูแลนะครับ ผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิดนะครับ ตกงานต้องกลับภูมิลำเนาไม่มีบ้านพักอาศัยครับ ทั้งหมดก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับ ชีวิตมากขึ้นครับต่อโครงการนำร่องเนี่ยเรามีอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย ก็ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนจองสิทธิ์เข้ามา หกพันหกร้อยหกสิบ คนครับ ได้ครับ ทางการแห่งชาติเรามีบ้านเช่าอยู่แล้วนะครับ แต่หมายความว่าถ้าจะมาเคหะสุขประชาท่านต้องพร้อมที่จะมาสร้างอาชีพร่วมกับเราด้วยครับ เพราะว่าท่านจะต้องมาพักอาศัยมีห้องเป็นของท่านแล้ว ท่านก็จะต้องมีอาชีพไปพร้อมๆกันด้วย
ห้ามปล่อยเช่าต่อ
ครับ ห้ามห้ามเช่าช่วงครับ
แล้วก็สิ่งที่ทำก็คือทำในต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ว่าไปดูที่ขอนแก่นก็จะทำอย่างประเภทนี้ครับให้คนมีรายได้น้อยอยู่ตามที่ที่จะต้องมีนะครับก็ถ้าเกิดพบปั๊บก็ยกเลิกสัญญาเลยครับ
เรื่องสัญญาครับ
สิ่งที่ผ่านมามีคนละเมิดเยอะแต่ไม่มีใคร ทำแบบนี้นะครับผมยืนยันว่าสิ่งที่ทำเนี่ยทำไม่ใช่แค่ เคหะสุขประชาวันนี้แม้กระทั่งคนอยู่ในเคหะเองนะครับบริษัทลูกเนี่ยบริษัทเคหะสุขประชาเนี่ยก็จะทำเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายด้านการบริโภคเช่น เขาคิดไว้ว่าถ้าเกิดเขา สั่งน้ำยี่ห้อนี้นะครับข้าวสารยี่ห้อนี้แล้วตัดคนกลางออกไปโดยที่ไม่มีกำไรเนี่ยจะสามารถเสนอขายให้กับผู้อยู่อาศัยในเคหะโครงการเคหะเนี่ยได้ในราคาที่ถูกกว่านอกจากนั้นแล้วท่านผู้ว่ายังคิดว่า ผู้สูงอายุที่อยู่ตามที่ต่างๆสามารถเป็นเอเย่นขายนะครับอย่างน้อยมีรายได้เสริมมีเอเย่นขายรับผิดชอบแล้วก็เราก็พูดง่ายสั่งผลิตนะครับแต่ว่าเราบอกว่าเราจะไม่เอากำไรจากตรงนี้ขอเป็นค่าบริหารเท่านั้นดังนั้นที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำแค่ตรงเคหะสุขประชาจะทำให้กลุ่มคนเปราะบางทั้งหมดผู้มีรายได้น้อยครับหกประเภทท่านผู้ว่า
ครับหกอาชีพครับก็ถ้าเกิดอยู่ในเมืองนะครับหรือว่าในเขตปริมณฑลก็จะเป็นตลาดหรือว่ามินิมอลล์นะครับอย่างโครงการนำร่องที่ฉลองกรุงก็จะเป็นตลาดนะครับถ้าโครงการนำร่องที่ร่มเกล้าก็จะเป็นมินิมอลล์นะครับถ้าเป็นภูมิภาคต่างจังหวัดนะครับก็จะมีเรื่องของเกษตรที่เป็นเกษตรแบบกสิกรรมนะครับคือพืชเศรษฐกิจแล้วก็เกษตรแบบปศุสัตว์นะครับก็คือสัตว์เศรษฐกิจนะครับแล้วก็น้อมนำเอาพระราชดำรัสของในหลวงในแนวทางการทำงานนะครับในการใช้ภูมิสังคมนะครับเป็นกรอบในการที่จะพัฒนาอาชีพให้กับคนในภูมิภาคนะครับและอันที่ห้าก็คือเป็นอุตสาหกรรมเบาครับนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำสมุนไพรมาพัฒนาหรือว่าเอา ผลผลิตจากการเกษตรเนี่ยมาพัฒนาเป็นสินค้าแปรรูปนะครับเพื่อที่จำหน่ายและอาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพที่อยู่ในโครงการครับไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านคนสวนแล้วก็รปภและหมายความว่าทุกคนที่มาอยู่ในโครงการก็จะมีรายได้ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ต่อคนครับ
คราวนี้อยากจะย้ำให้เห็นนะครับว่าที่สร้างเนี่ยสร้างบนจุดแข็งของประเทศไทยประเทศไทยนี่มีจุดแข็งเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับเรื่องเกษตรที่ผลิตอาหารเนี่ยทั้งปศุสัตว์ทั้งอาหารเกษตรนะครับก็จะมาเป็นโครงการนี้นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของความมั่นคงทางสุขภาพก็มีโรงพยาบาล พระมงกุฎนะครับซึ่งจะมาทำกับเราดูแลผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการและการใช้คำว่า telemedicine และเขาจะสามารถบริหารผ่านระบบ ทางไกลได้นะครับก็ดูคนไข้ได้มากกว่าก็เชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ ขยายวงขยายวงออกไปนะครับให้คนได้ประโยชน์แล้วก็เราก็เชื่อว่าจะมีโรงพยาบาลของรัฐในหลายแห่งที่จะมาร่วมตรงนี้ทำเรื่อง telemedicine นะครับ